หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 สโลแกนป.1 1 2 3หากว่าเรากำลังสบายจงขันเสียงไก่ เมื่อตะกี้ไก่ไปกินน้ำมาเสียงดังเลยใช่ไหม ไก่สดชื่นเลยไก่ไปล้างหน้าล้างตามาเมื่อตะกี้ ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวชั่วโมงที่แล้วเราเรียนสระอีทบทวนสระอีหนึ่งจบ อีอีอีเรามาเรียนสระอีออ่างสระอีอ่านว่าออีอีมาเรามาพวกเรามาบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังอีอีอีอ้าวอีอีอีอ้าวอีอีอี โอเคค่ะ ต่อไปเราขึ้นสระอูเลยนะคะพร้อมไหมคะ เพลงสระอู อูอูอู ดังๆอูอูอู เรามาเรียนสระอู ออ่างสระอู วางมือวางมืออย่าเล่น อ่านว่าออูอู มาเรามาพวกเรามาบรรเลง เป็นทำนองเพลงเสียงดังอูอูอู อูอูอู อูอูอู สระอูเสียงสั้นหรือเสียงยาว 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 มีกี่ขา
หนึ่งขา
มีกี่ขาคะ
หนึ่งขา
เอาเรามาดูการเขียนสระอูกัน นั่งตัวตรงๆค่ะ นั่งตัวตรงค่ะจะมีคนที่คะแนน โดนตัดไปทีละ1คะแนน นะถ้าจะไม่ตั้งใจฟังนะคะเอานักเรียนดูสระอูนะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะลูกสระอู เอานับพร้อมกัน1 1 สระอูมีกี่ขา หนึ่งขาเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นสระอูอยู่ข้างล่างหรือข้างบน ข้างล่างใครบอกสระอูอยู่ข้างบนยกมือ สระอูมันเป็นรอยอยู่ข้างบนเหรอคะ มันอยู่ใต้ข้างล่างพยัญชนะใช่ไหมลูก อูอูอูเรามาเรียนสระอูออ่างสระอูอ่านว่าออูอูอ้าวออูอูอ้าวออูอูออูอูอ้าวออูอูออูอูอ้าวออูอูออูอู เอานั่งที่ค่ะเราไม่ต้องลุกจากที่นะคะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงแล้วก็ปรบมือพร้อมไหมคะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง ครูจะดูว่ากลุ่มใดเสียงดังหากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง โอ้ยกลุ่มกลางนี่เก่งนะเนี่ยเสียงดังมากเลย หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง อ่านหมดทุกกลุ่มเลยค่ะเยี่ยมมากสุดยอด สุดยอดไปเลย อูอูอูเรามาเรียนสระอูออ่างสระอูอ่านว่าออูอูอ้าวออูอูอ้าวออูอูอ้าว มาเรามาพวกเรามาบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังอูอูอูอ้าวอูอูอูอ้าว เอาโยกดังๆหน่อยหนึ่งสองสาม อ้าว อ้าว นั่งที่ออูอู เอาทีนี้เรามาดู มาอ่านตามครูนะคะเงยหน้าขึ้น หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สระอะไรคะ มีกี่ขา
หนึ่งขา
อันนี้ขีดไว้ทำไมคะ
เอาไปใส่พยัญชนะต้น
ใส่พยัญชนะต้นนะคะอันนี้อ่านว่าอะไรลูก นั่งตัวตรงๆอ่านดังๆเลยค่ะออูอู อ้าวดูใครจะโดนเรียกชื่อก่อนเพื่อน อ่านว่าอะไรคะ อะไรนะ เมื่อกี้ดูอ่านทุกคนเลยตั้งใจทุกคนเลยชออูชุชออูชุ ขออูทู ขออูทูทูงอถุง ตัวสีชมพูนี่คืออะไรเนี่ย เป็นตัวอะไร ตัวสะกดเอาแล้ว ถอถุงล่ะ เป็นอะไรคะ แล้วตัวนี้ล่ะ สระอุเวลาเขียนสระอุมันจะอยู่ตรงขีดหลังพยัญชนะตรงนี้นะเข้าใจไหมคะ สระอุเสียงสั้นหรือเสียงยาว มีกี่ขา
หนึ่งขา
สระอุมีกี่ ขาคะ
หนึ่งขา
คุณฤทธิ์คะ สระอูมีกี่ขาคะ
หนึ่งขา
หนึ่งขาเสียงสั้นหรือเสียงยาวนะ
สั้น
ทอถุงหัวเข้าพอสำเภาหัวออกดังๆทอถุง
หัวเข้า
โอเคค่ะ ต่อไปอ่านว่าอะไรคะ
ยออูยุ
ยออูยุยุงอยุง
ยออูยุยุงอยุ
เดี๋ยวคุณจะดูคนตั้งใจนะ เดี๋ยว ยออูยุยุงอยุง
ยออูยุยุงอยุ
ได้คนละ10 คะแนนต่อไปค่ะ ลอ
อูยุยุงอยุ
ดัง
ลออูยุยุงอยุ
ๆงองูเป็นอะไรเอ่ย ตัวสะกดแล้วลอลิงล่ะ
พยัญชนะ
อันนี้สระอะไร
สระอู
ฮะ
สระอู
ฮะ
สระอู
อูหรืออู
สระอู
อูใครบอกอู สระอูเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงสั้นมีคนตอบอูนะเมื่อกี้ ต่อไปกออูกูกุณคุณ เอาเร็วๆเข้ากออูกูกุณคุณ สระอูเสียงสั้นเราอย่าอ่านลากเสียงกออูกูกุณคุณ นอหนูอยู่ในมาตราแม่อะไร ตัวสะกดในมาตราแม่คนอย่าสับสนถูกตัวจำไว้นอนเน้นลิงเรือไฟไปนอนหนูใส่หญิงไทยระจุลาเวียนวนปืนกลรถยนต์บนถนนสับสนจราจรนักสรานปาวานไว้บนบุญคุณล้นดนจิตภาคเพียรลุกขึ้นเลยค่ะบุญคุณล้นดนจิตภาคเพียรอ่ะปีบรีปีปี นักเรียนขาใครที่ยืนแล้วก็ลำออกกำลังกายคนนั้นสมองก็จะดี เพราะการเคลื่อนไหวทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเอาอีกรอบนึงตัวสะกดในมาตราแม่คนอย่าสับสนถูกตัวจำไว้ นอนเล่นลิงเรือไปไปนอนหมูไส้หญิงไทยเราจุลาเวียนวนปืนกลรถยนต์บนถนนสับสนจราจร นักสรานบาวานไว้บนบุญคุณล้นดนจิตภาคเพียรบุญคุณล้นดนจิตภาคเพียรอ้าว เอาที่ นอหนูอยู่ในมาตราแม่ กลมาตราแม่กลมีตัวสะกดกี่ตัว
หนึ่งตัว
6 ตัว เอาฟังครูดีๆนะตัวสะกดในมาตราแม่กลอย่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งลงฟังดีๆอย่าเพิ่งลำ เราต้องฟังก่อนให้เข้าใจก่อนตัวสะกดในมาตราแม่กลอย่าสับสน6 ตัวจำไว้พอตัวสะกดในมาตราแม่กลมีกี่ตัว
6 ตัว
มี6 ตัวมีตัวอะไรบ้าง นอเนน ลิงเรือพายไปนอหนูไส้หญิงไทยรอจุฬา มีนั่งดีๆครับนั่งดีๆครับนอนเนน
นอนเน
ลอลิง
ลอลิง
รอเรือ
รอเรือ
ยอผู้หญิง
ยอผู้หญิง
ตัวอะไรอีกอ่ะ
หอย
ไม่ใช่
ตอโซ่ตอตักตอเต่าตอตัก
ตัวสะกดในมาตราแม่กนอย่าสับสนผมควรจำไว้ นอนเนน นอนเนนพูดที่นอนเนน
นอนเน
ลิง
ลิง
ลิงคือรอ
ลิง
เรือ
เรือ
เรือคือรอ
เรือ
นอนเนนลิงเรือพายไป นอหนูไซ นอหนูด้วยใช่ไหม
ใช่
หญิงไทยหญิงไทยคือยอผู้หญิง หญิงไทยรอจุฬาตัวสุดท้ายคือตัวอะไรรอจุฬาใช่ไหม
ใช่
ตัวสะกดในมาตราแม่กลมีกี่ตัว
6 ตัว
ดีมากครูร้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวนักเรียนก็ร้องตามครูเดี๋ยวเราก็จำได้เอง นั่งเพ่ เอามือลง เอามือลงค่ะ พวกเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอ้าทำไมจอดับ ถึงไหนแล้วคุณฤทธิ์ขา เราอ่านถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ขอไข่
อะไรนะลูก
ขอไข่
เจ้ายุยุ่งมายุ่ง
เจ้ายุยุมายุ
เจ้าลุลุงมาลุง เร็วลูกเร็วเกาคูคูนะคุณ เกาคูคูนะคุณ เจ้าสุสุนะสุน อ่านดังๆเลยนะลูกนะเจ้าสุสุนะสุน เจ้าจูจูนะจุน เจ้าจูจูมาจุ่ม เจ้าสุสุมาสุม มอม้าเป็นตัว สะกดในแม่อะไร
แม่กลม
เก้าโกกลมมากลม แม่กลมมีมอม้าสะกด
แม่กลมมีมอม้าสะกด
เก้าสุสุกะสุ
เก้าสุสุกะสุ
เก้าคูคูดาขุด
เก้าคูคูดาขุด
พูดดังๆตามครูค่ะเก้าคูคูดาขุด เขาเสาสุสุดาสุด เสาสุสุดาสุด ต่อไปเช่าชูชุดาชุด เช่าชูชุดาชุด เก้าอ่านด้วยค่ะเก้า เช่าทุทุปาทุ เก้าอูปาอู เดี๋ยวไม่อ่านอ่านไม่ได้นะลูกนะลูกแม่ต้องอ่านนะคะ เด็กชายเก้าอ่านด้วยนะลูกครับ ปาอูบูปูปาบู โอเคอ่านย้อนหลัง อูอุบะอุ ทาอุทุทุกะทุ ชาอุชุชุดาชุ สออุสุสุดาสุด เอาอ่านตามที่ลูกเก้าอ่านตามแม่ที่สออุสุสุดาสุด ดังๆลูกสออุสุสุดาสุด เอาคนเดินล่ะ ต่อไปขออุคูกุดาคุด ขออุคูกุดาคุด เราลูกลูกก็ลูก สออุสุสุก็สุ ดีมาก ฮะ ดังๆสองคนนี้อ่านว่าอะไรลูกหนูชื่ออะไร เกลอ่านดังๆที่ลูก ตบมือให้เกลด้วยค่ะเก่งมากเลย เอาหนูอ่านสิลูก ชื่ออะไรคะ ฮะ ตบมือให้แพรวาด้วยค่ะ เอาเพชรสุมอ่านว่าอะไรคะ สุหมอสุม ปรบมือให้คนเก่งด้วยค่ะ สิริรัตน์ศรีโย อ่านว่าอะไรคะ ปรบมือให้ศรีโยด้วยค่ะ ต่อไป
เอาสุสุบะสุม
ปรบมือให้จิรายุด้วยค่ะ ต่อไปพัฒนพงศ์
เอาสุสุมาสุ
ปรบมือให้พัฒนพงศ์ด้วยค่ะ ใครจะอ่านยกมือค่ะอ่านว่าอะไรคะ
เอาสุสุมาสุ
ต่อไปค่ะ
เอาสุสุมาสุ
ให้เต็มทุกคนนะไอ้จุกก็จุ๋มเหรอ ข้าวฟ่าง อ่านว่าอะไรคะ สออุสุสุกอสุ ข้าวฟ่างอ่านเลยค่ะเขาคูคูดอคุด คูดอคุด คูดอคุด คุด ตั้งใจนะลูกนะ ตั้งใจลูกตั้งใจคนเก่งของคุณแม่ทุกคนเลย เนี่ยคุณครูพันรักทุกคนเลยนะรักมาก อยากให้ลูกอ่านหนังสือออกเขียนได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจอ่านนะลูกนะ นะลูกก้าวนะ นะลูกเข้าฟ่างนะ เข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
โอเคเก่งมากเลยน้องเกียวก็เก่งเสียงดังฟังชัดเก่งหมดทุกคนเลยใบเฟิร์นใบเตยก็เก่งหมดทุกคนเลย
เตยใบเตย
ใช่ไหมมึก
ใช่ครับ
ปลาหมึกเหรอ
ใช่
เอาต่อไปค่ะ เอาบาโอบุอุบาบุ โอเคเก่งมากค่ะ อูอูอู เรามาเรียนสระอุออ่างสระอุอ่านว่าออุอุอ้าวออุอุอ้าวออุอุอ้าวออุอุมาเรามาพวกเรามาบรรเลงเป็นทำนองเพลงเสียงดังอุอุอุอ้าวอุอุอุอ้าวอุอุอุอ้าวอุอุอุป๊าดเต้นเก่งจะรู้ เอาขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยลูกแม่เป็นการ คุณครูพันตุลาการครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแป้นนะคะสอนเพลงสระอุ เป็นเพลงที่คุณครูพันประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ให้อ่านออกเขียนได้ 100%ค่ะ เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณครูพันธ์และครูพันธ์ก็เป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมีจิตวิญญาณในความเป็นครู ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าใจเราสู้ถ้าใจเราเต็มร้อยเด็กนักเรียนของเราลูกของเราอ่านออกเขียนได้ 100% แน่นอนเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ